ไม่
เพื่อนเราถึงทำอะไรให้เราได้เพราะอะไรเพราะว่ามันความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อน
ขายเซมิคอนดักเตอร์ให้นะครับ ไม่ให้หัวเว่ยนะครับสามารถที่จะเข้าไป ทำธุรกิจ
เนี่ย ทำไมคนเรา
5G ในตลาดทางสหรัฐอเมริกามีการแบนนะครับโทรศัพท์ของหัวเว่ย
หลุดฝังออกมา ต้อง ไม่เชื่อ
ทาง ประการที่ 4นะครับทางสหรัฐอเมริกาเอง ก็มีการยกเลิกในเรื่องของนโยบายจีนเดียวนะครับ
มึงคุยกับใคร
One China Policy
คิดกับตัว
โดยหันไปให้การสนับสนุนไต้หวัน
อ้าวข้าวเหนียวหมูทอดเปล่า
ประการที่ 5 ทางสหรัฐอเมริกาได้มีการ
ให้เหรอ
ปล่อยทฤษฎี
เจ้าเปล่า
เฮ้ยทำไมหน้ามึงเป็นไรวะฝุ่ง
สมคบคิดนะครับว่าจีนเป็นต้นกำเนิดของโควิด -19 นะครับแต่โดย
โดน ผึ้งต่อยตะกี้เนี่ย
จริงเหรอ
ฝ่ายจีนเองก็ออกนะครับว่าทางสหรัฐอเมริกา
ขับมอไซค์มาแล้วผึ้งแม่งบินเข้ามาลอดหมวกกันน็อกต่อยกู
ใช้โควิด -19 เป็นอาวุธชีวภาพนะครับ
อ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
เพื่อที่จะทำลาย
ก็เดี๋ยวมันก็ยุบเองกูไม่ได้แพ้ผึ้ง
ประการที่ 6 นะครับทางสหรัฐอเมริกาเองนั้นมีการสร้างพันธมิตรทางด้านการทหาร
อ่ะหนมอ่ะ แซนด์วิช
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกับอังกฤษและออสเตรเลียนะครับเพื่อที่จะปิดล้อมจีน
เก็บไว้กิน อย่าคุยคนเดียวบ่อยกูปวดหัว ทิชชู่ในห้องมีใช้เปล่า
มีการพัฒนา
มีของกูอันเล็ก
หรือว่าการ
อ่ะเนี่ยไว้กัน
ลงทุนที่จะสร้างเรือดำน้ำนิวเคลียร์ให้กับทางด้านออสเตรเลียเพื่อจะใช้
ไปละ
กระเป๋านี่ของใครวะ
ในการปิดล้อมจีนซึ่งจีนไม่พอใจ
ของกูนี่แหละ